Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้เลย monstera deliciosa นะคะ กับเจ้า monstera borsigiana นะคะ เรียกกันสั้นๆว่ามอนไจแอนแล้วก็มอนเลื้อยนะคะ อ่ะ เข้าเรื่องเลย <laughs> เข้าเรื่องแบบรวดเร็วเลยนะคะ มอนไจแอนนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยเนี่ยเวลาเขาเติบโตนะคะ เขาจะแผ่ไปแนวราบก่อน ก็คือไปทางพื้นก่อน น้องนางจะไต่ไปตามพื้นก่อน น้องนางจะไม่ขึ้นนะคะ ยังไม่ไต่ขึ้น แต่เจ้าตัวของ borsigiana นะคะ ก็คือมอนเลื้อยเนี่ย เขาจะโตแบบพุ่งขึ้นข้างบนเลยนะคะเพื่อนๆ เขาจะไม่ออกด้านข้างก่อนนะ จะไปด้านบนเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงแรกเลย อีกอย่างคือข้อนะคะ อ่า มาดูข้อเขา นี่ ตัวนี้คือที่เพื่อนๆเห็นคือข้อของมอนไจแอนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ข้อเขาอะค่ะ จะติดกันเลยนะ อย่างใบนี้เนาะ นี่เห็นไหมคะ ใบนี้ ใบนี้กับใบนี้ก็ติดกัน ดูสิคะ ข้อมีแค่นี้เองอะสั้นมาก แค่ประมาณประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูเจ้าตัวนี้ นี่ ต้องดูข้อแบบนี้ เห็นไหม ยาวประมาณนี้เลย คนละไซส์กันเลยนะคะ ข้อคือยาวคนละขนาดเลย นี่คือเจ้าตัวมอนเลื้อยนะคะ สังเกตเลยคือข้อเนี่ยยืดยาวเลย เพราะเขาจะไต่ไงคะ ส่วนเจ้าไจแอนเนี่ย เขาจะเติบโตเป็นแนวราบก่อน ยกเว้นโตเต็มที่จริงๆถึงค่อยๆเริ่มไต่ แต่เจ้าเนี่ยมอนเลื้อยอะค่ะ borsigiana เนี่ย เติบโตมาเพื่อเลื้อยโดยเฉพาะนะคะ อ่า ต่อไปเลย เจ้าตัวไจแอนนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีเอ่อตรงก้านใบที่ต่อกับใบนะคะ เขาจะมีคลื่นใบ เอ่อเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องมีระยะสักระยะหนึ่งถึงเพื่อนๆถึงจะเห็น เห็นตรงข้อตรงใบชัดนะคะ ถ้าเป็นไซส์ประมาณนี้ค่ะ ไซส์ประมาณนี้ยังจะมองไม่เห็น มันจะอยู่ช่วง ช่วงตรงนี้นะคะ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยข้อใบตรงนี้ ก็คือตรงนี้นี่เอง แต่ถ้าไซส์เล็กๆแบบเนี้ยยังมองไม่เห็น ต้องไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพจากที่บ้านให้ดูว่า เขาจะมีคลื่นคลื่น ถ้าเป็นตัวมอนไจแอนนะคะ เขาจะมีคลื่นคลื่นตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้เลยเพื่อนๆจะสังเกต อ๋อ แบบนี้เลยเพราะเขาต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ
ค่ะ ถ้าเทียบถึงการโตไวนะคะ เดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดูกันก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่าย เจ้าตัวซ้ายมือนี้นะคะ คือไจแอนท์ ส่วนด้านขวานะคะ คือมอนเลื้อยนะคะ ซื้อมาพร้อมๆกันค่ะ แต่เจ้าตัวไจแอนท์นะคะ เพิ่งจะ เอ่อ ได้หลอดใหม่นะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาตัดสดมาแหละ แต่เจ้าตัวนี้เป็นมอนเลื้อยนะคะ ด้านขวามือ เราได้ตัดยอดไปแล้วนะคะ ก็คือได้หนึ่งต้น แล้วก็ยอดนะคะ ของเจ้ามอนเลื้อย ก็กลายเป็นว่าไจแอนท์อะยังได้หนึ่งต้นอยู่เลย แต่มอนเลื้อยของเราอะค่ะ ได้สองต้นแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบไจแอนท์นะคะ ก็จะโตช้าหน่อยนะคะ แต่ก็ได้ความใบใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าอยากให้โตไว ก็ต้องเลือกเจ้าตัวเลื้อยค่ะ โตไวมากเลย ค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมเจ้ามอนไจแอนท์นะคะ ว่าถ้าเขาเติบโตแล้วนะคะ จะได้ประมาณไหน ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ น่า ยังน่าจะไม่ใช่ตัวที่เต็มฟอร์มของเขานะคะ คิดว่าน่าจะใบใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ เจ้าตัวนี้เราเลี้ยงมาประมาณสองปีแล้วค่ะ คือโตช้ามากนะคะ แต่ เอ่อ เวลาเขาคลี่ใบทีก็เนี่ยเลยค่ะ มโหฬารมาก ใหญ่สุดๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเขาอ่ะจะค่อนข้างที่เรียบไปตามพื้นก่อนนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ปีกว่าๆค่ะ ก็จะเล็กกว่าไซส์เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ นี่ไงที่บอกว่าเขาก็จะมีคลื่นๆที่ระหว่างข้อต่อตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยรู้เลยว่าเป็นไจแอนท์นะคะ ตัวนี้ก็อยู่อีกที่ค่ะ จะเล็กกว่าตัวแรก แล้วก็มาดูตรงส่วนที่เป็นข้อนะคะ โอเคค่ะ พามาดูช่วงข้ออีกรอบนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเจ้าตัวไจแอนท์นะคะ ที่อยู่ซ้ายมือกับเจ้าตัวเจ้าตัวมอนเลื้อยนะคะ ที่อยู่ขวามือนะคะ ต่างกันโดยชัดเจนนะคะ เพื่อนๆ แม้จะเขาจะเป็นต้นใหญ่แล้วก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะคะ ข้อเขาก็สั้นแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเข้าใจเจ้าต้นมอนสเตอร่าที่เพื่อนๆมีนะคะ ได้มากขึ้นนะคะ ว่าที่บ้านของเพื่อนๆนั้นเอ่อเป็นเจ้าตัว deliciosa หรือว่าเจ้าตัว borsigiana นะคะ deliciosa ก็คือเจ้าไจแอนท์นะคะ borsigiana ก็คือเจ้าตัวเลื้อยนะคะ เอ่อแล้วก็เพื่อนๆจะได้แยกถูกนะคะ แล้วก็เอ่อเลือกถูกว่าชอบแบบไหนต้องการแบบไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบใบใหญ่ๆ ใบเป็นรู เพื่อนๆก็ต้องเลือกเจ้าตัวที่เป็นไจแอนท์นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบที่ให้ไต่เลื้อยเร็วๆนะคะ แต่ว่าใบไม่ใหญ่ใบไม่ใบไม่ใหญ่เท่านะคะ เพื่อนๆก็จะต้องเลือกเจ้าตัวมอนเลื้อยนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะไปแยกเจ้ามอนที่บ้านของเพื่อนๆได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ